เออคุณดิวครับวันนี้เราเข้ามาให้ปากคำในเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ในเรื่องเรื่องเรื่องทุกเรื่องอะค่ะใช่ มันเยอะมากแล้วดิวก็แบบภาษามันยากอะเนาะแล้วก็ในเรื่องตามที่ทุกคนเข้าใจแหละค่ะว่าว่ามันเกิดขึ้นอือฮึ
ที่ทาง
ขอย้อนถามพี่ดิวเรื่องของอ่อนแต่ว่าไปแปลกๆตรงๆเลยพี่ว่าก่อนหน้านี้เรารับรู้รับทราบมาตั้งแต่ไหนยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ค่ะ <coughs> จริงๆในรายละเอียดอะไรตรงเนี้ยค่ะมันก็เป็นรายละเอียดที่ที่ดิวอะพูดไปหมดแล้วแหละในคลิปวิดีโอถูกไหมแล้วก็ในรายละเอียดเชิงลึกทั้งหมดอะดิวว่าในสิ่งที่ดิวให้การกับทางตำรวจมันก็ค่อนข้างเป็นประโยชน์ประมาณหนึ่งแล้วแหละก็เดี๋ยวให้กระบวนการทำวิธีของมันไปแล้วกันเนาะใช่เพราะว่ามันการที่มานั่งยืดยาวพูดกันต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ นั่นแหละ
มีแจ้งเพิ่มอะไรไหมครับ
อะไรนะคะ
แจ้งเพิ่มอะไรไหม
<coughs> แจ้งเพิ่มหมายความว่า
แจ้งความเพิ่มเติมสิ่งที่เราเคยให้ปากคำ
ก็ ก็คือในเรื่องในเรื่องความทั้งหมดอะค่ะที่ดิวได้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 แจ้งไปก็ตามที่เคยให้ไปเลย แล้วก็วันนี้ก็คือมายืนยันอย่างเป็นทางการ แบบถูกต้องที่นี่ใช่ค่ะ
ซึ่งมาเรามาในฐานะพยานแล้วก็เซ็นรับถูกต้องไหมครับ
<coughs> ดิวว่าในรายละเอียดในรายละเอียดเกี่ยวกับรูปคดีอะแล้วก็ภาษาต่างๆอะเพื่อความเป๊ะแล้วไม่คลาดเคลื่อนนะคะไว้เดี๋ยวถ้าทางนักข่าวมีโอกาสเดี๋ยวถามทางพี่ตุ้มเขาเองเลยนะคะก็ก็ก็น่าจะเป๊ะที่สุดแล้ว
อย่างอย่างสาเหตุของการออกมาพูดครั้งนี้ค่ะดิวมันเป็นแค่เรื่องของการที่ทำร้ายร่างกายในวันนั้นในตอนนั้นอย่างเดียวเลยไหมคะ
ดิวว่าดิวว่าในในเหตุผลของการที่ออกมาพูดในเรื่องทั้งหมดอะ เอาตรงๆมันไม่ใช่ <coughs> ดิวว่ามันคือถ้าดิวตอบตรงๆเลยคือมันเป็นภาวะทางจิตใจดิวมากกว่าที่วันนี้มันอาจจะอยู่ในโหมดที่ว่าจิตใจมันค่อนข้างแข็งแรงพอแล้วที่ควรจะพูดอะไรแล้วต้องพูดอะไร ถามว่าในเรื่องการโดนทำร้ายร่างกายมันเป็นต้นเหตุไหมมันก็ ใจเราบางทีมันไม่สามารถตอบมาเป็นคำพูดได้อย่างละเอียดให้ทุกคนเข้าใจได้หรอกแต่ดิวเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีทั้งเหตุและผลแล้วมันมีที่มาที่ไปในในในแบบของมันอยู่แล้ว
คุณดิวครับเรื่องคดีเราทำร้ายร่างกายจะไปแจ้งความที่สนทองหล่ออะไรอย่างนี้เมื่อไหร่
ส่วนในเรื่องของคดีอะค่ะก็เดี๋ยวรอรอเดี๋ยวดิวรอคุยกับทนายหรืออะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกทีนึง
ยังไม่ยังไม่กำหนดวันใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวค่อยอัปเดตอีกทีนึง
ก่อน
อะไรทำให้คุณดิวมั่นใจคุณเบนซ์อยู่หัวหัวระดับของเว็บมาเก๊าแปดแปดแปด
ก็ ก็ ลองไปถามคนอื่นที่เขาอยู่ในวงนี้เขาก็คงรู้กันหมดแหละมันก็ เนาะก็ตรงก็ประมาณนึงอ่ะ
ก่อนจะมีการออกพูดเรื่องนี้มีการพูดคุยรายละเอียดกับคุณเบนซ์หรือคนอื่นมาก่อนไหมคะ
ใช่ ไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ใช่
จริงๆก่อนหน้าที่
อย่าถามคำถามอะไรที่ทำให้จะแบบเป็นอันตรายได้ปะ <laughs> พูดจริงๆกลัวมากเลยเนี่ย
จริงๆก่อนหน้านี้เขามีติดต่อไปว่า
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีดิวพูดจริงๆดิวก็ไม่ได้มีแบบดิวก็ไม่ได้เตรียมตัวว่าจะเจอนักข่าวขนาดนี้ถ้าดิวรู้อย่างเงี้ยดิวคงเอาทนายมาด้วยไงแล้วบางคำถามบางคำตอบดิวก็ต้องแบบรบกวนพี่สื่อมวลชนทุกคนจริงๆแล้วดิวต้องขอโทษจริงๆที่แบบปกติอะถ้าทุกคนทำงานกับดิวหรือเคยถามคำถามดิวอะดิวตอบทุกคำตอบอยู่แล้วแต่พอมันมาอยู่ในโหมดเนี้ยบางอย่างดิวไม่สามารถตอบได้อย่างชัดเจนเพราะว่าบางคำพูดมันสามารถทำให้ดิว เป็นเรื่องเป็นราวได้ get feel ปะเออ
อันนั้นวันนี้จิตใจของเราได้ปลดล็อกกับสิ่งที่เราเก็บมานาน
เออถามอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
มันได้ปลดล็อกไหมกับสิ่งที่เราเก็บมานานกว่าที่จะได้พูดว่าความจริงมันคืออะไรที่เข้าโรงพยาบาล
ก็ <coughs> ก็ได้ปลดล็อกค่ะ
อืม
ก็รู้สึกก็รู้สึกสบายใจขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ถามว่าถามว่าในวีควีคนั้นหลังจากที่พูดอ่ะเราก็รู้สึกแย่ไปเลยนะอาทิตย์หนึ่งแต่ ก็เหมือนเป็นการทลาย ความรู้สึกบางอย่างที่มันมีอยู่ตลอดในใจแหละ
อืมอันนี้มันโล่งเลยมั้ย
มันก็ไม่ได้โล่งหรอกแต่มันก็ดีขึ้น
อืม
แล้วแล้วดิวก็ต้องขอบคุณทั้งขอบคุณทุกคนจริงๆไม่ว่าจะเป็นทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็แฟนคลับเพื่อนผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้กำลังใจคือ คือ ดิวว่าเอาตรงๆนะดิวว่าดิวไม่ได้รู้สึก ใจดิวไม่ได้ดีขึ้นเพราะดิวได้ออกมาทำอะไรแบบนี้หรอกแต่ใจดิวดีขึ้นเพราะพอดิวได้พูดออกไปแล้วดิวรับรู้ feedback ของหลายๆคนรอบตัวมันก็ทำให้ใจเราฟูขึ้นใช่
อืม
ดิวมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองมากน้อยขนาดไหนคะ
ดิวว่าในส่วนตรงเนี้ยค่ะทาง เขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> ทางกรมตำรวจแห่งชาติอืม
เจ้าหน้าที่ อืม
ก็ก็น่าจะแบบว่าดูแลดิวประมาณนึงแล้วก็ส่วนในเรื่องความปลอดภัยอะ ดิวดิวก็ดูแลตัวเองแล้วก็พยายามใช้ชีวิตอย่างมีสติอยู่แล้ว
อืม
เราก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในโหมดที่แบบไปในที่ที่น่ากลัวหรืออะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอะ
อืม
หลายคนมอง
ค่ะแล้วเราก็ไปดูว่าบางทีเราต้องยืนอยู่บนโลกความเป็นจริงบนสังคมไทยที่ว่า
ย้อนกลับ
โลกเรามันอาจจะเป็นแบบนั้นก็จริงแต่ดิวเชื่อว่าบ้านเมืองก็มีกฎหมายเนาะแล้วก็มีขื่อมีแปรแล้วในเวลานี้มันก็มีโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วมันก็มีอะไรแล้วก็ ใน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 ตอนเนี้ยที่เราใช้ชีวิตอยู่เราก็เชื่อในเรื่อง เวรกรรมอะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็หวังว่าสิ่งที่เราทำถ้า มันเป็นสิ่งที่ดี และก็สามารถช่วยสังคมได้บ้าง ก็ขอให้มีสิ่งดีๆย้อนกลับมาในชีวิตเราละกัน
อืม
หลายคนมองถึงเรื่องความกล้าดิวความกล้าของดิวที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ นั้น
เราได้มีการปรึกษากับสามีเราไหม
<coughs> ไม่ได้มีเลยค่ะ
เออเออเออ
ไม่ได้ปรึกษาเลยค่ะ
แต่ว่าพอเราพูดออกไปแล้วมันก็กระทบทั้งธุรกิจสามีเราคนไปเปิดว่าเปิดนู้นตรงนี้มันสูญเสียความเป็นส่วนตัวเยอะไหมอะ
อืม
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ได้กระทบ ไม่ได้กระทบในส่วนของธุรกิจของสามีเลยนะคะ ต้องส่วน ส่วนในส่วนของ ของเซฟเนี่ย ต้องชี้แจงผ่านตรงนี้ได้เลยว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลย ในส่วนธุรกิจของเขา เพราะเขาไม่ได้ทำธุรกิจอะไรที่ไม่ดี
อืมอืม
แล้วก็ แล้วก็เขาไม่ได้ทำอะไรที่มันจะสามารถกระทบกับเขาได้ ถามว่า
อย่างความ
ถามว่ามันอาจจะมี feedback บาง feedback มาบ้าง แต่ดิวมั่นใจว่าใน ในครอบครัวของเราอะค่ะ เรา เรารู้กันอยู่แล้วว่าเราเป็นยังไง แล้วก็เราใช้ชีวิตอยู่บนความเป็นจริงอะเนาะ ใช่
แล้วอย่างของดิวเองล่ะคะร้านร้านเสริมสวยเองเป็นยังไงบ้างกระทบ
อืม
ขนาดไหน
ที่มีคนไป
ที่โดนไปค้น
<coughs> ในส่วนร้านเสริมสวยใช่ไหม
ไปตรวจสอบ
ใช่
คะ ก็ ก็ตามที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละ ว่า ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่อย่างที่ดิวบอกอะค่ะ ว่าแบบบางเหตุการณ์มันอาจจะเกิดขึ้น แต่บน บน บนเราในยุคปัจจุบันนี้อะค่ะ บ้านเมืองเราก็ค่อนข้างมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เราสามารถปกป้องตัวเองได้อะเนาะ มันก็เป็นไปในตามรูปแบบของมัน แต่ถามว่าตอนนี้ถ้าถามถึงผลกระทบกับร้านเสริมสวยไหม บอกได้เลยว่าไม่มี ไม่มีผลกระทบอะไรเลย ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนที่น่ารัก <coughs> กับเราทุกคนมากๆ ยอดก็คือดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ แล้วก็น่ารักทุกคนก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระหว่างที่เราออกมาพูดมีมีอีกฝ่ายตรงข้ามเขามาคุกคามไหมว่าให้เราหยุดพูดหรือว่าอะไรมันมีไหม
ไม่สามารถตอบได้เลยเรื่องนี้
เรื่องของการข่มขู่ก็ ไม่มีใช่ไหมครับ
เรื่องของการข่มขู่ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่า เพราะว่ามันก็เนาะ คือ คือเราก็ ก็เป็นตามไหนตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่มีปัจจัยอะไรทำให้เราหยุดที่จะดำเนินต่อเรื่องนี้ได้เลยถูกไหมคะ
หมายความว่าอะไรนะคะ
หมายความว่าไม่มีปัจจัยอะไรที่จะทำมาแบบหยุดเรื่องนี้ ของดิวได้แล้ว
คือดิว่าเรื่องเนี้ยมันก็มีกระบวนการแล้วมันก็มี <coughs> step ของมันในการที่มันจะเป็นอยู่แล้ว พอตอนนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของทางตำรวจที่เขาจะต้อง handle เรื่องนี้แล้ว มันก็คือให้ตำรวจทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวเราประชาชนคนไทยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อยังต้องเชื่อในความยุติธรรมอยู่ เพราะเราก็ยังอยู่ในประเทศประเทศนี้
อืม
เราก็หวังให้มันออกมาให้ดีที่สุด แล้วดิวก็ต้องขอบคุณทาง ทางทุกๆคนไม่ว่าจะเป็น พี่ตุ้ม ผบตร พี่ต่อศักดิ์หรือใครก็ตามที่ที่มีส่วนร่วมแล้วก็ช่วยผลักดันให้สิ่งที่ดิวพูดออกมามันมันไปในทิศทางที่ถูกต้อง มันก็เลย ก็พูดกันตรงๆอ่ะมันก็สร้างความหวังให้กับคนที่อยากให้ทุกอย่างมันอยู่ถูกที่ถูกทาง มันก็เป็นแบบนั้นนะคะ มันไม่ได้แบบเกิดพูดไปแล้วมันหมดกำลังใจอ่ะนึกออกไหม
อย่างตอนนี้ชีวิตของดิวเองคือหลักๆคือจะอยู่ที่ไต้หวันเป็นหลักเลย
ชีวิตของดิวก็ดิวยังทำงานอยู่ค่ะ แล้วก็ ก็ไม่ได้หลักๆอยู่ไต้หวันหรอกไปไปมามาใช่
อืม
ปกติ
ดิวในแง่ของเรื่องคดีที่ทำลายร่างกายเราอะเราได้คุยกับทนายไหมว่ามันจะเอาผิดได้มากน้อยแค่ไหนในส่วนนั้น
ยังไม่หมดอายุความค่ะ คือถ้าหมายความว่าถ้าเราจะเอาผิดอย่างเงี้ยมันยังมีเวลาอยู่เรายังทำได้ แต่ถามว่าถามว่าใน
ณวันนี้
ฮะ
ความรู้สึกณวันนี้เราจะเอาผิดแค่ไหน
คือในในส่วนตรงนั้นน่ะเราก็เลยอยากพูดตรงๆอยากตอบให้มันถูกต้องให้มันทุกอย่างในวันที่ดิวมีทนายอยู่ข้างตัวแล้วก็อะไรให้มันถูกต้องไปอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอืม
โอเคค่ะขอบคุณครับ
ใช่ รายละเอียดอื่นๆของคดีก็ไปถามพี่ตุ้มได้เลยไปถามตำรวจได้เลยเพราะว่าดิวตอบมั่วๆแล้วเดี๋ยวดิวโดน
อันดิวพูดถึงแฟนๆหน่อยละกันค่ะหลาย
อืม
ค่ะ
คนให้กำลังใจดิวหลายคนเป็นห่วงค่ะดิว
ก็ขอบคุณดิวต้องขอบคุณสำหรับกำลังใจอะ
อืม
อืมอ่ะดิวขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งก่อนก่อนหน้านี้ที่เราออกมาแฉคนคนก็ขุดเอาคลิปเก่าๆที่เราเคยให้สัมภาษณ์มาว่ามันเป็นเคสเดียวกันหรือเปล่าอะค่ะที่โดนกรอบรูป
ก็ ก็ แล้วแต่แล้วแต่ละกัน
อ่า
อืม
แบบแบบไม่อยากไม่อยากย้อนไป
อ่าโอเค โอเคค่ะขอบคุณค่ะดิวค่ะ
โอเค